อ๋อเป็นชีสแบบกดจ้า จะกินชีสแบบไหนกดเอานะจ๊ะ วันนี้นะคะ ดูเสียงแม่แม่ไม่สบายจริงๆ ก็เลยมีเชฟนะคะ ตื่นมามีเชฟมาทำอาหารให้กิน
สวัสดีค่ะ ไอเดียเอมม่าค่ะทำสปาเกตตี้ค่ะ แต่ว่าป๊าป๊าไม่มี ketchup มากเลยทำสปาเกตตี้เต็มๆไม่ได้
เดี๋ยวให้เชฟแนะนำเมนูวันนี้นะคะ เมนูอะไร
เมนูสปาเกตตี้กับไส้กรอกไต้หวัน แล้วก็มีโรยผงชูรสนิดหน่อย
เอิมล้าง tomato อยู่ ต้องมีผักบ้าง
ไส้กรอกหม่าล่า ดูการหั่นนะ เอมม่าหั่นมันจะไม่ค่อยสวย
ใช่ค่ะ
พอแล้วพอแล้วไหม้แล้วเนี่ย
อาหารในวันที่แม่ป่วยนะคะ ก็จะมีของเหลือบ้าง กินกินไป ของเอมม่าเป็นสปาเกตตี้โรยผงจากญี่ปุ่น ไส้กรอกไต้หวันนะคะ คนไต้หวันทำมาให้ เดี๋ยวเราลองกินดู
ไม่อร่อย ไม่อร่อย ไม่อร่อย
จะเป็นอย่างนี้ ไม่เห็นเผ็ดเลยแม่ไม่ได้รสชาติไม่กลิ่นหม่าล่านิดเดียวเองอืมไม่เผ็ดเค็มๆเราก็ยังอยู่ที่เมืองลิปตอฟสกี้ฮาราดอกนะคะ มาเยี่ยมบ้านป๊าป๊ากันนะคะ <laughs> โรชกา <laughs> อ่ะตอนนี้เราก็กำลังจะขับรถไปที่เมือง Orava นะคะ ซึ่งเมือง Orava เนี่ยเป็นเมืองที่นิวอยากจะไปมานานมากๆแล้ว แต่ไม่มีโอกาสได้ไปสักทีนะคะ แล้วก็ตอนนั้นที่นิวไปฉีดวัคซีนน่ะ นิวก็ผ่านปราสาท Orava ซึ่งนิวเห็นแล้วว่าสวยมากๆ นิวก็อยากจะไปนะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปกันนะคะ จากลิปตอฟสกี้ฮาราดอกไป Orava เนี่ยใช้ระยะเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ โดยที่หนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จะเดินทางแบบไม่ได้ไม่ได้เร็วมากนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ ที่จอดรถนะคะ สามยูโรนะคะ ที่เมือง Orava ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงนะคะ เราก็หิวกัน เดี๋ยวเรากินชีสร้านนี้ก่อนนะคะ ลองเข้าไปดูว่าเขาขายชีสอะไร อ๋อ เป็นแบบกดเหรอ อ๋อ เป็นชีสแบบกดจ้า จะกินชีสแบบไหนกดเอานะจ๊ะ มันหมุนให้เราเลือกอ่ะ เดี๋ยวดูนะว่ามีรสอะไรบ้างอันนี้เป็นกระเทียม
อยากจะกินมากแค่ไม่มาไม่รู้
อุ้ย อ๋อ ถ้า ถ้าไปกดแล้วมันจะ อ่ะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อ้าว อ่ะ แล้วมันก็หมุนอีกดู คือ คืออย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปโดนมัน ถ้าไปโดนมันอ่ะ มันจะหมุนนะ อ่ะ งั้นเราจะไม่โดนมันนะ เราก็จะ อ่ะ แล้วเราก็จะรอ อ่ะ ทีนี้เชส เชเซสนักเนี่ยคือกระเทียม กีรอชเนี่ยมันก็คือเหมือนแบบผงกีรอชอะ เหมือนที่ใส่ไก่กีรอชอะ เออ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบธรรมดาแหละ แต่เป็นเส้นๆอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้เหมือนกันเป็นแบบสองร้อยห้าสิบกรัมกับห้าร้อยกรัม แล้วนี่ก็เป็นแบบสีขาว อันนี้มันเป็นกระเทียมใช่ไหม อันนี้มันเป็นแบบธรรมดาไง เออ และเนี้ยบิลิงกาก็คือเหมือนแบบว่าเป็นไอตัวที่มันคล้ายๆกุ้ยช่ายอะ แต่ไม่ใช่กุ้ยช่าย อยู่ระหว่างกุ้ยช่ายกับต้นหอมอะ เออ แล้วก็อันนี้ปาปริก้าคือพริกอะเนาะ อยากกินแบบไหน <laughs> เอาแบบที่มีบิลิงก้าหรือเอาเซสนักกระเทียม
อัมบิลิงกา
บิลิงก้าไอ้แม่กลัวว่ามันจะเค็มแค่นั้นเอง
อยาก
แต่ก็ลองดูก็ได้ บิลิงก้า อ่า แล้วก็ใส่ ใส่ตัง มันได้แค่แบงค์ห้ากับแบงค์สิบป่ะ
นี่ไงแบงค์สิบ
อ่ะ อ่ะ เอ็มม่าใส่ตังค์ ฮึบ อ่ะ แล้วกดอีกที อ่ะ ชาไข่เจ็บโรซิมรอนะจ๊ะ เอามาแล้ว อ๋อ นี่เราก็หยิบได้อย่างนี้ นี่รสบิลิงก้า เออ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเขาจะปิด ปิดแล้ว เออ นี่นะคะ วิธีการหยอดนะ เราก็เลือกจากอันนี้ว่าเราจะกินรสไหนเนอะ แล้วก็ ก็จะมีเหรียญ แล้วก็มีแบงค์ห้ากับแบงค์สิบที่หยอด แล้วพอหยอดเสร็จเขาก็เนี่ย ก็เปิดอันนี้มาเนอะ เราก็หยิบได้เลย มันไม่ใช่แบบตกลงมานะ ก็คือจะเปิด เปิด เปิด เราก็หยิบนะ แล้วเขาก็จะมีแบบ มีเวลาด้วยนะ ถ้าเราไม่หยิบเนี่ย เขาก็จะปิดแล้ว เออ เราก็รีบหยิบออกมานะ ก็ง่าย เดี๋ยวเราไปชิมกัน แกะยังไงอะ <laughs> แย่ละ เออ มันไม่มีรอยประ
อ่าได้ละ ได้ละ
<laughs> มา ลองชิมกัน
ว้าว
อืม มันก็มีกลิ่นกระเทียมแล้วนะ มันจะออกเค็มนิดนึง แต่ว่า มันก็จะหนึบๆ คือที่เนี่ยทุกอย่างมันจะออกเค็ม อืม แต่ว่าตัวชีสอะหนึบๆ นุ่มๆ อร่อยดี อืม อืม กิน แบ่งกันกิน แบ่งกันกิน เป็นไง อร่อยไหม
ดี
อร่อยไหมเอมม่า อร่อย ฟ้าอร่อยไหม เฉยๆ ทุกอย่างเฉยๆหมด อร่อยไหมบอสการ์ เดี๋ยวเราไปดูปราสาทกัน เดิน ต้องเดินไปทางนี้เนาะ คือถ้าเดินรอบๆปราสาทได้นะคะ ฟรีไม่เสียเงินนะ แต่ว่าถ้าจะเข้าปราสาทเนี่ย ก็คนละเก้ายูโรสำหรับผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เด็กเนี่ยประมาณ เอ่อ สี่ยูโร สี่จุดห้า นะคะ แล้วก็เขาไม่อนุญาตให้หมาเข้านะ เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะเดินแค่รอบๆปราสาทนะคะทุกคน อืม ก็ไปไปดูรอบปราสาทกันนะ อ๋อ แล้วก็ถ้าจะใครจะ เอ่อ อัดวิดีโอนะคะ ก็ต้องเสียค่าอัดวิดีโออีกต่างหากนะคะทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปดูรอบปราสาทกัน อดเข้านะจ๊ะ ไป แต่ก็สมควรแหละ ไม่งั้นเดี๋ยวไปฉี่ใส่เขา <laughs> ปราสาท Orava เนี่ยเป็นปราสาทที่อยู่ในเมืองของ Orava ประเทศสโลวาเกียเลยนะคะ สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบสาม นะคะ โดยอาณาจักรของฮังการีนะคะ ตั้งอยู่บนป้อมปราการไม้ที่เก่าแก่ ปราสาทนี้ก็เหมือนหลายๆปราสาทนะคะ ที่ถูกทำลายแล้วก็สร้างใหม่ตามยุคสมัยนะคะ ซึ่งปราสาทแบบเดิมเนี่ยก็จะเป็นแบบ โรมาเนสแล้วก็โกธิกนะคะ ต่อมาค่ะเขาก็สร้างใหม่นะคะ เป็นแบบนีโอโกธิกนะคะ แล้วก็มีสร้าง แบบโอบล้อมนะคะ มีเอ่อเสานะคะที่ก่อก่อกันสูงถึง ห้าร้อยยี่สิบ เมตรนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะมีตระกูลเศรษฐีนะคะ ชื่อว่าโทโซนะคะ เป็นเจ้าสัวแห่งการจุดขุดเจาะนะคะ เขาก็ได้มาสร้างใหม่ค่ะ แต่ก็ไม่ได้สามารถที่สร้างให้เสร็จสมบูรณ์ได้นะคะ เพราะว่ามันก็ดันเกิดไฟไหม้ขึ้นมานะคะ ก็เลยไม่มีคนอยู่อีกเลยค่ะ จนถึงหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ เขาก็ได้จัดเป็นอนุสรณ์สถานประจำชาติของสโลวาเกียนะคะ ก็น่าเสียดายนะคะที่มาถึงแล้วแต่ไม่ได้เข้านะ เพราะจริงๆปราสาทนี้เป็นปราสาทที่แม่อยากจะมามากๆมาตั้งนานแล้วนะคะทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะ เพื่อหมาของเรา ก็ปราสาทนี้หมาเข้าไม่ได้นะคะ ไปค่ะ เราไปหาอย่างอื่นทำกันนะคะวันนี้ ถ้าไม่มีอะไรทำก็ <laughs> ไปกินค่ะทุกคน <laughs> มีมิวเซียมรกราก มีค่าเข้านะคะ ผู้ใหญ่ สองจุดห้า ยูโร ถ้าเป็นเด็ก หนึ่งจุดห้า นะ หกถึงสิบแปด สิบแปด ปีขึ้นไป สอง ยูโร โอ้แดดร้อนมาก ตอนนี้นิวอยู่ที่เมือง Ružomberok นะคะ ในประเทศสโลวาเกียนะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากริปตอฟสกี้ฮราดอกเนี่ยประมาณแบบน่าจะ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เราไปที่ Orava มา ซึ่งเอ่อหมาเนี่ยไม่สามารถเข้าในปราสาทได้ เราก็เลยขับรถจาก Orava นะคะ มาที่ Ružomberok เนี่ยประมาณ สามสิบ นาทีเหมือนกันนะคะ แล้วก็เออเราก็ไม่ได้หาข้อมูลมาเนอะว่าที่เนี่ยเขามีอะไรบ้างนะคะ เราก็ลองมาเดินเดินดูนะคะ ก็พบกับนี่ค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นปราสาทหรือเป็น church นะ เพราะว่าเราก็พยายามหาที่อ่านก็ยังไม่มีนะ ก็เดินดูรอบๆนะคะ ก็รู้สึกก็สวยดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะบอกว่าที่เนี่ยมันเงียบมากๆ เพราะว่าจริงๆเราจะมาหาที่กินด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าเออเมื่อกี้ไปอ่านมานะ มันเปิดห้าโมงเย็นนะ ซึ่งตอนนี้น่าจะประมาณนี้บ่ายสามโมงครึ่งนะ ก็เราไม่รู้ว่าจะกินอะไรเลย เพราะว่าเราเริ่มหิวกันแล้ว เพราะว่าตอนเที่ยงเนี่ยเรายังไม่ได้กินนะคะ ก็เลยเอายังไงดีตอนนี้ เนี่ยที่สโลวาเกียก็จะอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวนะ มันก็จะเงียบมากแล้วก็ร้านอาหารเนี่ยบางทีแบบปิดด้วยซ้ำอ่ะเพราะวันนี้วันเสาร์นะคะก็จะเปิดแต่พวกคาเฟ่พวกร้านกาแฟอย่างนี้นะคะเออแต่จริงๆเขาก็จะมีร้านอาหารที่เป็นร้าน ร้านจริงๆเลยอ่ะแบบหมายถึงว่าไปจอดแล้วเป็นร้านอ่ะแต่อันเนี้ยมันคือเป็นในเมืองไงนี่คือในเมือง center ของเขานะร้านยังเปิดยังกล้าเปิดห้าโมงเย็นอ่ะไม่ได้เปิดทั้งวันอ่ะก็คิดดูเอาแล้วกันว่า คนที่นี่จะน้อยขนาดไหนนะคะทุกคน ขึ้นมาจากบันไดนะคะ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานะคะ ก็จะเป็น museum นะ เออ รอชก้าอยากจะเข้าร้านแล้วเหรอลูกร้านนี้นะคะไซไซงอนฟาสต์ฟู้ดแต่ว่าเขาติดป้ายว่าห้ามหมาเข้านะจ๊ะเดี๋ยวเอ็มม่าไปถามก่อนว่าเข้าได้ไหมเข้าไม่ได้ก็อดนะจ๊ะ <laughs> รอก่อนนะจ๊ะหลังจากที่หามาหลายร้านนะคะ เมื่อกี้ไส้งอนหมาห้ามเข้าแล้วก็ ร้านนี้ไปดูว่า จะเข้าได้ไหม Tip Top Burger นะคะ
จ่ายกับบัตรไม่ได้
เออจ่ายบัตรไม่ได้จ่ายเงินสด มา เป็นร้านแบบเด็กๆมีแต่เด็กๆนั่ง อ่ะนอนรอนะจ๊ะ เหนื่อยจ้ะ ขอนอนรอก่อนแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้เขาก็นำเสนอน้ำเลมอนเนดของเขานะเป็นแบบแบบ homemade นะคะเลมอนเนดนะในเลมอนเนดเนี่ยก็จะมีสตรอเบอรี่แล้วก็มีบลูเบอรี่ด้วยนะแล้วก็เมื่อกี้จริงๆชิมแล้วแต่ไม่ได้กดอัดนะเขาก็จะออกรสหวานนิดนึงนะแล้วก็เมื่อกี้เราก็ เรามีมะนาวไงเราก็เลยบีบมะนาวลงไปบีบอีกได้นะเพราะว่ามันเป็นการตัดต่อ ที่ดีงาม <laughs> พอบีบมะนาวลงไปอ่ะมันก็จะออกรสเปรี้ยวเพราะเมื่อกี้มันจะออกแบบหวานๆไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะอืมเราก็ชิมอีกเพราะเมื่อกี้เราชิมแล้ว <laughs> ก็ชิมอีกที อืมเปรี้ยวแล้วเนี่ย ไปไปดูอาหารกันดีกว่า อ่าไม่ยืดอ่าไม่ยืดอ่าไม่ยืด <laughs> มอสซาเรลล่าชีสนะคะซึ่ง คือเราก็อยากจะให้มันแบบหักมาแล้วยืดอะไรเงี้ยแต่ไม่ยืดจ้ะ <laughs> ชิม
จากตรงนี้
โอเคนะแป้งกรอบบางตัวชีสก็ standard จิ้มกับ tartar cream นี่มีชีสแล้วก็พริกยาลาเปโนส เล็บไม่สวยนะ ข้างในจะมีความพริกนิดๆโอ้โห ขนมปังกรอบมาก โอ้โห คือปรากฏว่าเละนะ มันก็จะมีเบคอนนะ มีชีส มีเนื้อเบอร์เกอร์นะ แล้วก็ขนมปัง จะหมดไหม มาทุกคน <laughs> เอานะ เอาแล้วนะ อ๋อ อืมเต็มปาก อืม พูดไม่ได้ นานมากกว่าแม่จะพูดได้ สิ่งที่ดีอย่างแรกคือมันไม่เค็ม ขนมปังเนี่ยข้างนอกอะกรอบ ตัวเนื้อเนี่ย มันก็ไม่ได้แบบว่าจุยซี่ขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้แห้งขนาดนั้น แต่ว่ากินกับเบคอนอะมันก็จะทำให้จุยซี่ไง เพราะเบคอนมันมีความมันนะใช้ได้ ซึ่งไอตัวเนี้ย Tip Top ใช่ไหม มันพิเศษกว่ายังไงอะอ๋อ มันมีชีสนี้ อ่ะลองลองลองถ้างั้นต้องลอง อ่ะเดี๋ยวชิมชิมชีสก่อน เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนสั่งไง เราก็เลยไม่รู้ว่ามันคือชีสอะไร เหมือนเหมือนบรินซ่าเลยอ่ะ เต็มปาก Tip Top อ่ะมันคือชื่อของร้านนะ ซึ่งเขาจะใส่บรินซ่าชีสนะ ก็เป็นชีสของทางสโลวักนะ แล้วก็ รสชาติจะออกเค็มขึ้นมานิดนึง เพราะมันทั้งชีสทั้งเบคอนอย่างเงี้ย อืม มันก็จะมีความเค็มขึ้นมานิดนึง ก็คือต้องกินกับขนมปังถึงจะโอเค แต่ว่าไอ้ standard เนี่ยไม่ค่อยเค็ม ส่วนนี้ค่ะ สลัดนะคะ ซึ่งเอมม่ามาเจาะไข่แดงแม่ไปแล้ว เราก็ต้องมีผักด้วยนะคะ แล้วก็มีไข่เยิ้มๆนะ แบบว่าเราก็มีเบคอน มีไก่ แล้วก็มีองุ่นให้ความหวานนะ ลองชิม อร่อย มันอร่อยตรงที่มันมีความมันของไข่อะจริงๆ เนี่ยเราก็ตัดด้วยความหวานความเค็มของเบคอนกับองุ่นนะ อืม ใช้ได้เลย อืม มันเป็นแบบอะไรที่ง่ายๆ แต่ว่าอร่อยด้วยความธรรมชาติของมัน
ไก่อร่อยมากเลยค่ะ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไก่นี่
เขาบอกว่าไก่อร่อยเนี่ยขอชิมหน่อยป้าหั่นมาให้แม่เลย เอมม่ากับป้าบอกไก่อร่อย แต่ดูท่าทางอร่อย อืม อร่อยเนื้อนุ่มเลย ไม่น่าเชื่อ ข้างนอกกรอบ เค็มนิดๆเอง อืม อร่อย อร่อย สลัดเขามีบรีชีสด้วยนะ นี่ ไหมอืม กินกับสลัด อืม อร่อย กินกับองุ่น หอมแดง อืม เฟรนช์ฟรายเขาก็อร่อยนะ โรยผงปาปริก้า ไก่จ้ะ กินกับพริก เบอร์เกอร์จ้ะ ชีสขาวๆบรินซ่า พบ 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 เสียดายไหมเนี่ย จะว่าไปนะคะเราก็เที่ยวสไตล์คนสโลวักนะคะ ที่ค่อยๆเที่ยว ค่อยๆเดิน ค่อยๆดู แล้วก็ค่อยๆดื่มด่ำกับเมืองกับธรรมชาตินะคะ กับสิ่งแวดล้อมของที่นี่นะคะ คนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ค่อยๆเดิน ค่อยๆหยุดดูจริงๆ มันก็เป็นการเที่ยวที่จะพูดว่ารีแลกซ์จริงๆก็ว่าได้นะคะทุกคน ก็เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ ง่ายๆมากๆนะ แทบไม่มีอะไรเลย แต่ว่า มันได้ความสนุก ความผ่อนคลายจริงๆ แอบมาหาป๊าป๊านะคะ ป๊าป๊าดูแลอย่างดี ทำกับข้าวเช้าให้ ล้างจานให้ ซักผ้าให้ ตากผ้าให้ โอ้โห สามีดีเด่นประจำปี เสื้อแดงแรงไม่มี โอ้ย <laughs>